เคยเห็นเลยที่เดียวในโลกป่ะครับเนี่ย
แน่ใจเลยค่ะแน่นอนที่เดียวในโลกเลยค่ะ
ที่เดียวในโลก เอิร์ธสดชื่นครับไอเดียสร้างอาชีพรายได้งามครับ
ค่ะ ค่ะ
กุยช่ายถาด
ค่ะ
เกิดมาผมไม่เคยกิน
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ขอดูวิธีทำได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ้าวได้ดูวิธีทำครับ ไอเดียสร้างรายได้งามแล้วทำไงต่อเวลากินนะครับ
เวลากิน
อ๋อขายไม่แพงหุยหุย
ค่ะ
นี่เมื่อกี้ตัดไปดู
อ๋อขึ้นมาเนี่ยร้อนๆเลยค่ะ
หุย ใครเกิดมาเคยกินไหม กุยช่ายถาด
ค่ะ
ใครเข้ามาหัวใจหนึ่งดวงนะครับ บอกทีดูจากจังหวัดอะไรตอนนี้เอิร์ธสดชื่นอยู่ที่จังหวัด
ชลบุรี
ชลบุรีพาคุณมาดูไอเดียสร้างรายได้งาม ที่ว่า ไม่ใช่มีตังก็กินได้
ใช่
คุณต้องตื่นเช้าด้วย
คุณต้องตื่นเช้าด้วย
ขายแป๊บเดียวหมดเนี่ยคือจ่ายตังค์20
ค่ะ
บาทแล้ว
ค่ะ 20
แล้วไงต่อครับ
เนี่ยค่ะ
กินกับซอสพริก
ค่ะ ค่ะ
เอาทำเลยไม่เคยเห็นเอาทำเลยไม่เคยเห็นแล้วก็มาใส่แบบ
<laughs> ทำเลยนะคะ อ่านะคะ
แป้งอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะแล้วเราจะ
โอ้ยเป็นที่มาของเมนู
แต่ เริ่มจากแม่ละห่อกุ้ยช่ายแล้วผักเนี่ยมันเหลือเราก็เลยว่าผักมันเหลือเราจะไปทำยังไงเนาะมันต้องมันทิ้งทิ้งเยอะนะแล้วพี่ก็เลยว่า
ครับ คือยังไงผักเหลือคือกุ้ยช่ายเหลือ
แม่ ใช่ใช่ผักกุ้ยช่าย
ก็คือปกติทำกุ้ยช่ายธรรมดา
ใช่กุ้ยช่ายลูกอะค่ะ
มันก็ต้องใส่ไส้ที่เป็นแบบใส่แบบเนี้ย
กุ้ยช่ายลูก อ่าใช่ใช่
แล้วมัน
แป้งน่ะแป้งกับผักเนี่ยมันไม่บางทีไม่สมดุลใช่ใช่
ไม่ balance กัน
บางทีแป้งจะหมดก่อนแต่ส่วนมากแป้งมันจะหมดก่อนนะเพราะแป้งมันทำยากไง
ครับ ครับ ครับ
แล้วเนี้ยผักมันเหลือจะทำยังไงอ่ะก็บอกว่า
ครับ
แม่ก็เลยบอกว่าเอองั้นเดี๋ยวลองคลุกเคล้าแป้งเนาะแล้วก็เดี๋ยวให้ลูกๆกินก่อน
ครับ
คือพวกเราเป็นหนูทดลองก่อนก็
เอาเป็นหนูทดลอง
โอเคนะ <laughs> ก็บอกแม่โอเคนะก็กินได้อะแม่กินได้อร่อยแล้วก็ชอบแล้วแม่ก็นึ่งก็เลยลองเอาไปขายดูวันแรกก็ไปขายเขาก็สงสัยก็ว่าเออคืออะไร
ครับ อ๋อ
คือก็นึ่งตั้งแต่นั้นมาเป็นเรื่อยมาจนพี่โตเนี่ยไม่มีครอบครัวแล้ว
กี่ปีแล้วเนี่ยสูตรเนี้ย
อุ้ย บอกว่า50 ปีแล้วตอนพี่ 7 ขวบอ่ะ
50 ปี เริ่มจากที่ว่าคุณแม่บอกว่ามันเหลือลูกไปใส่เห็นลูกอร่อยก็เลยบอกเอาขายเลยขายเลย
อืมกันอยู่แล้ว อ่า อ่าใช่ใช่ ขาย
50 ปีเลยนะ
50 ปี
เริ่มจากของที่ อันนี้วิกฤตเป็นโอกาสเลยนะ
ใช
วิก่ฤตเลยนะเพราะว่าเหลือนี่คือขาดทุนนะ
ใช่ ใช่ใช่มันแล้วแต่ก่อนนะผักกุยช่ายน่ะมันขนาดตอนนั้นกิโลละ5
ครับ
บาทตอนเนี้ย40
โอ้ยังเหลือไม่ได้แต่ตอนนี้ต้องไปซื้อกุ้ยช่ายมาทำแบบนี้แล้วมั้งแล้วแบบปกติยังมีอยู่ไหมครับ
ไม่ได้ มีหมายถึงว่า
แบบกุ้ยช่ายลูกปกติอ่ะมีอยู่ไหมครับ
อ๋อมีค่ะแต่วันนี้เราทำไม่ทันนะ
ดูก่อนแต่เราอ่ะไม่เคยกิน
อือหือ
คือว่าปกติกุ้ยช่ายมัน ไอเนื้อสัมผัสนี้ก็ไม่เหมือนกุ้ยช่ายทั่วไปใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่แล้วก็คลุกอย่างเงี้ยนะ เกิดจากของที่ว่า จริงๆอ่ะต้องทิ้งแล้วนะ
ทิ้งค่ะทิ้งค่ะทิ้งอย่างเดียวเลย
ต้องทิ้งแล้วนะ โอ
ประมาณต้องทิ้งอย่างเดียวเลยอ่ะมัน
้ แต่ว่าพี่เอ๋บอกว่าเป็นแฟนกับฉันกฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้งเพราะฉะนั้นพี่เอ๋จะไม่ทิ้ง
<laughs> ค่ะ ไม่ทิ้งค่ะ
วันนี้เอิร์ธมาทิ้งเอิร์ธไหมอะ
ไม่ทิ้งค่ะโอ้ยรักค่ะ
ไม่ทอดทิ้งเลยนะ เนี่ยเราก็คลุกเคล้าไปเงี้ยเหรอ
ค่ะ
เนี่ยคุณดูเอาไปไอเดียอาชีพ
แม่ยังมีขนมอีกหลายอย่างแม่เป็นคนที่ไม่เคยทิ้งของอ่ะข้าวแขก
เขาแค่
ในข้างบนจะเป็นคล้ายๆตะโก้แต่มันจะเป็นสีเหลือง เริ่มมาจากมันเป็น ที่บ้านหุงข้าวสมัยก่อน จะมีข้าวกินเองใช่ไหม
อ่า
ก็จะเป็นข้าวหอมมะลิที่มันเป็นครึ่งท่อนครึ่งท่อนน่ะ
ครับ
แล้วเหลือแม่ก็บอกว่า
ครับ
ก็ไม่เสียความเสียดายเนาะเราจนมาก่อนเราก็
อ่า อ่า
แม่ก็เอาไปกวน ใส่น้ำตาลหน่อยหางกะทิหน่อยเกลือนิดว่าแม่พี่เนี่ยพี่จำได้ว่าแม่เป็นคนทำคนแรกเลย
อืม ทำคนแรกๆอ๋อแล้วใครไปตั้งเท่ากับว่าคุณแม่น่ะสอนพี่เอ๋โดยที่ไม่ได้ใช้คำพูดสอนแต่ให้ทำให้เห็นเลยว่าของทุกอย่างมันมีคุณค่า
พี่ก็ไม่แน่ใจ ใช่แม่บอกว่าแม่จะสอนว่าเงินเราสะอาดนะ
อ่า
เงินของเราคือสะอาดนะทุกบาทเนี่ยของเราคือสะอาดนะ
เพราะว่าไงมันมาจากยานเหงื่อเหรอ
เราไปใช่เราไปทำบุญนะแม่จะบอกว่าเอ๋ทำไปนะเนี่ยเงินเราสะอาด
โอ
แล้วว่าเราไม่ได้ไป้โกงไปกินคือเงินของเรานะที่เราค้าขาย พี่ก็จากก็พี่ก็ฟังแม่นะ ว่าแต่ก่อนพี่เป็นหนี้เขาเยอะนะ
อ่ะ
โอ้พี่เป็นหนี้เขาเยอะแล้วพี่ลำบากด้วยก็เราก็ดิ้นรนกันมาเดินจน
หลุดไหมหลุดไหมหลุดเลยนะ
หลุดแล้วก็สัญญาว่าจะไม่มีในชีวิตอีกแล้วจะไม่มีหนี้อีกแล้ว
นี่ สัญญาว่าจะอะไร ทำไมถึงสัญญาว่าจะไม่มีหนี้
คือการเป็นหนี้มันลำบากนะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไปด้วยไหม นี่ทำได้ยัง
เดี๋ยวนะคะ
อ๋อการมีหนี้มันเป็นยังไงครับ
การมันลำบากอะมันร้อน
มันร้อน
ใจไม่ใช่ร้อน
หมายถึงว่า
<laughs> ไม่ใช่ร้อนเปล่าร้อนใจอะร้อนใจ วันเรายังไม่ได้กินข้าวเลยอะ
เออ
เราต้องทำให้เขาแล้วอะ
เออ
วันละ500นะ
เออเดี๋ยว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 
<laughs> นี่แฟนค่ะแฟน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ พี่จะสาธิตให้ดูนะ
อ๋อก็คือว่าหม้อไม่ได้ร้อน อันนี้ไม่ได้ร้อนแต่ร้อนใจการมีหนี้ทำให้ร้อนใจอย่างเงี้ยเหรอครับ
ค่ะ จะร้อนใจ
เราผ่านมาหมดแล้วไงใช่ไหม
โอ้ยผ่านมาสุขทุกอย่างอะค่ะสุขทุก
อ่า แล้วเราก็สัญญาตัวเองว่าจะไม่มีเลย
โอ้ยไม่เอาแล้วค่ะ
แล้วพอมันตอนที่มันไม่มีดีไหม
ดีค่ะสบายสบายใจมาก
อืม อืม
แล้วเด็กๆก็จบกันหมดแล้วด้วยเห็นไหมคะเขาเรียน
ลูกลูกอะครับ
ค่ะ
มีลูกกี่คนนะครับ
สามค่ะแต่พี่
สามคน
เลี้ยงไว้ พี่เลี้ยงไว้ทั้งหมดอะ ห้าชีวิตเป็นหนึ่งพี่ลูกพี่ชาย
อ๋อ
ค่ะสามคน
เนี่ย เฮ้ยแต่ผมว่ามันทำง่ายกว่ากุ้ยช่ายธรรมดาป่ะ
โอ้ง่ายค่ะ
ใช่ป่ะ
ค่ะ
มันเป็นเมนูที่ง่ายๆกว่าแต่ว่าน่ากินอ่ะ
ง่ายค่ะ น่ากินเหรอ
เออ เดี๋ยว กุ้ยช่ายถาดเหรอแล้วเรากินกับแบบเหมือนน้ำจิ้มกุ้ยช่ายทั่วไปอย่างนี้ป่ะครับแล้วปกติเขากินกับอะไรครับอันเนี้ย
นี่นะ ค่ะ เนี่ย ก็เนี่ยค่ะ
เป็นกินกับซอสพริกเหรออ๋อกินกับซอสพริก
ศรีราชาค่ะ ค่ะ
เอางงก็ไม่ใหญ่ใครดู
<laughs>
กุ้ยช่ายกินกับซอสพริกเอ้าผมก็ครั้งแรกก็เอามา
ค่ะนะ อ่า
กุยช่ายกินกับซอสพริกขายได้กี่โมงกี่โมงครับ
ขยับ ก็ตี 5 6 โมง8 โมงหมดแล้ว
โอ้โห ผมจะบอกว่าผมอยู่ชลบุรีจะมากิน ฟังกันนี้ก็อดกินแล้วขายตี 5หมด8 โมง
ค่ะก็ประมาณ อันนี้จะประมาณครึ่ง20 นาทีค่ะถ้าเป็นถาดเล็กถ้าเป็นถาดใหญ่เนี่ยจะครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ
20 นาที ฮะ
ครึ่งชั่วโมง
แบบนี้ครึ่งชั่วโมงเหรอ
อือฮึ
นี่ ทำไมกินซอสพริกครับ
คือ
เพราะปกติกุ้ยช่ายเขาจะมีน้ำจิ้มรสเด็ดรสแซ่บ่
คือ ไม ที่ถ้าเป็นของบ้านบึงเนี่ยจะเรา
ทุกอย่างจะใส่ซอสพริกเลย
ใช่
มันเป็นตำรับที่นี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะป้าไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่ยังไม่สุกค่ะ
ใครเคยกินกับซอสพริกบอกทีนะ เนี่ยก็ อีก10 นาทีสุก หูยทำมาเลย3ถาดเดี๋ยวเราชื่นจะเหมา3ถาดกี่บาทครับ
ถาดละ 380ค่ะ
เนาะ 3ถาดก็ตีว่าถาดละ400แล้วกันตี 32 1,200มามีอะไรนำเสนออีกไหนๆมาชลบุรีแล้ว
เออ ค่ะโอ้ มี ค่ะมีข้าวต้มคลุกนะคะเดี๋ยว
ปลดหนี้เพราะการขายกุ้ยช่าย
ใช่ใช่แล้วก็เลี้ยงเด็กตั้ง8 คนนะไม่ใช่ถุง
ไม่ใช่แค่ปลดหนี้แต่เลี้ยงเด็กได้ด้วย
<laughs> เลี้ยงเด็กตั้ง 8 คนนะ
โอ้โหแสดงว่าชีวิตนี้ฟันฝ่าสู้มาเยอะใช่ไหม
<laughs> โอ้ยพี่ เยอะมาก
สู้มาเยอะมาก
เยอะมาก
แล้วมายิ้มอารมณ์ดีเอาตรงๆ
<laughs> พี่ เป็นคนที่พี่หัวเราะง่ายแล้วนะ
พอหรอง่าย
อารมณ์ดี
แล้วแสดงว่ามันเป็นเคล็ดลับของชีวิตใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวนะคะ ค่ะ
ตอนที่เราทุกข์นี้หัวเราะไหม
ก็หัวเราะนะคะหัวเราะกับความสมบัติของเรานี่แหละ
ฮะ เฮ้ยยังไงอะหัวเราะกับความลำบาก
<laughs> ก็ยิ้มรับกับมันนี่ค่ะ
ยิ้มน้ำกับมัน
เออเราจะไปร้องลองไปร้องให้ไปบอกใครเขาก็ช่วยเราไม่ได้นอกจากสองมือนี่แหละค่ะสองมือที่ต้องช่วยตัวเอง
สองมือมีไว้ต่อสู้
ใช่ค่ะ
สองมือสองขาสองเท้าไม่ได้มีไว้วิ่งหนีปัญหาแต่มีไว้ต่อสู้สองมือไม่ได้มีไว้แบมือขอแต่มีไว้ทำเอง
ไม่ค่ะ ค่ะ ทำงานค่ะ
ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยเนาะยิ้มให้กับปัญหาเหรอ
ค่ะ
หัวเราะให้กับปัญหาอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ อืมเสียใจกับตัวเอง
เข้าใจกับตัวเองไม่ให้คนอื่นเห็น
แต่เราก็ต้องเริ่มแต่เราก็ต้องเริ่มตัวเองใหม่อยู่ดีเนี่ย
โอ้
ใช่ไหมอ่ะไม่ว่าวันนี้วันไหนเราก็ต้องยืนด้วยลำแข้งของเราเองอยู่ดี
โห
ใช่ไหมคะ
ลำแข้งลำขา
ลำขา <laughs> นะแข้งพี่เบลเลอร์เลย
ใช่ไหม เชื่อไหมว่ามากินแค่กุ้ยช่ายทอดได้ปรัชญาชีวิตเยอะมากๆอ่ะ
ค่ะค่ะ นี่อันนี้คือสูตรของที่บ้านเลยนะข้าวต้มคลุก
นี่ส่วนอะไรครับ คือยังไงแล้วมันเด็ดยังไงครับอันเนี้ย
เด็ดเด็ดค่ะเดี๋ยวพี่จะบอกเคล็ดลับ
นี่มีเคล็ดลับด้วย
แม่ แม่เนี่ยแต่ก่อนอ่ะเขาจะไป
นี่ พี่เอ๋แป๊บนึงผมมันจะพูดว่าเนี่ยคือของโปรดตากล้องพูดไม่ทันเขาเพราะเขาถ่ายไปเขาบอกชอบกินมากเลย
โอ้
ผมจะพูดไม่ต้องพูดละเขาเนี่ยร้องกินเลยแต่ว่าอันนี้คือเด็ดกว่าอีกคือมันเด็ดยังไงครับ
อืม แม่ เด็ดอะ คือแม่พี่เนี่ยแต่ก่อนนะเขาเป็น แม่ครัว
ครับ
แม่ครัว
แม่ครัวทำไมนะครับ
แล้วแม่เนี่ยเขาก็ทำข้าวต้มคลุกนะคะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยมะพร้าวเนี่ยพอบ่ายหน่อยมะพร้าวมันจะบูด
ขอบคุณครับ
มะพร้าวเนี่ยมันจะบูดแล้วทีเนี้ย
อ๋อ
แม่ก็เลยบอกว่า อยากให้เขาเก็บเอาไปกินที่บ้าน
ครับ
คือว่า ก็จะทำคิดวิธียังไงที่ว่า กินวันนี้ได้พรุ่งนี้เธอกินไม่หมดเธอก็ยังกินได้นะ เออพี่แม่ก็เลยเอามะพร้าวเนี่ยไปผัด แม่พี่เขาจะเอามะพร้าวไปผัดค่ะ
คือปกติกลายเป็นสูตรเด็ดอีกแสดงว่าคุณแม่เป็นคนที่เขาเรียกว่าปัญหามีทำให้ปัญญาเกิดปัญหามีไว้แก้เกิดปัญญาแล้ว
ค่ะ มีไว้แก้ <laughs>
กลายเป็นจุดขายทุกอย่างเนี่ยอย่างนี้ขายกล่องเท่าไหร่ปกติครับ
ค่ะ ค่ะ เออสะเนี่ยกล่องละ20ค่ะเนี่ยค่ะ
อันเนี้ยเขาบอกเขาอิ่มแล้วเดี๋ยวคอยดูนะเขาจะแย่งผมกิน พอถึงเวลา
เออข้าวต้มคลุกค่ะ
มันก็ชื่อปกตินี่
ชื่อปกติอะค่ะแต่แล้ว
แล้วต้องเป็นผมตั้งใหม่ข้าวต้มคลุก พี่เอ๋เพราะมันต้องแตกต่างแล้วไงที่เขาเห็นครั้งแรกเขาว่าไงครับ
เอา เขาอันคืออะไร
มันคืออะไรมันกินยังไง
<laughs> ใช่
มันกินได้ไหมอะไรเงี้ยนะ
ใช่เออใช่ค่ะ
แล้วพอเขากินแล้วปุ๊บ
อร่อย
อร่อยแต่ว่าผมได้แง่คิดจากพี่เอ๋เยอะมากเลย
ค่ะ
ก็สู้กันมานะชีวิตคนเราเนอะ
สู้อุ้ยสู้สู้มากเลยค่ะ
แล้วเรามองไปถึงวันชีวิตที่เราสู้มาจนถึงวันเนี้ยปลดหนี้ได้แล้วอะแล้วเลี้ยงคนได้อะมองแล้วรู้สึกยังไงกับตัวเอง
โอ้ยปลดหนี้ ตอนนั้นน่ะเป็นหนี้ไปก็เลี้ยงคนไปนะไม่ใช่ว่าจะได้อย่างนี้นะคะ
แล้วมองไปอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงกับตัวเองภูมิใจไหมครับ
ก็ภูมิใจค่ะภูมิใจมากเลย
แล้ววันแรกก็ขายดีเลยไหมครับวันนี้ครับ
วันแรกขายดีเลยค่ะ
สุดยอดเลยกุ้ยช่ายถาดผมถามหน่อยว่าทุกวันนี้ความสุขพี่เอ๋คืออะไรครับ
คือการที่ทำขนมค่ะ
ความสุขคือการทำขนมเลยเหรอ
พี่ไม่ได้รวยนะพี่ไม่รวยนะพี่ไม่มีบ้านอยู่เป็นของตัวเองพี่ยังเช่าบ้านอยู่พี่มีความสุขนะพี่มีความสุขกับพี่ได้ทำขนม <laughs> แล้วก็ได้เที่ยวกับเพื่อน
ผมมาพูดทุกเสมอเลยนะครับว่าผมนับถือคนที่สามารถมีความสุขได้ในทุกๆวันรู้ไหมว่า
ไม่มี
จ๋าขอบคุณค่ะ
<laughs>
คนเราใช้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่
มองเห็นคุณค่าในทุกๆสิ่งทุกอย่าง
ใช่ ใช่ ใช่แม่
เมื่อเรามองเห็นคุณค่าในทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้เรามีความสุขอิ่มเอมเหมือนกันป่ะครับ
ใช่ ชีวิตแม่พี่เขามีสตังค์นะแต่เหมือนโดนเขาโดนโกง
ครับ
โดนโกงแล้วแบบเหมือนแบบหมดทุกอย่าง
อ๋อ
หมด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 แม้กระทั่งที่ว่าพรุ่งนี้เราจะกินอะไรกันน่ะ
เคยผ่านอย่างนั้นมาแล้ว
โอ้ยผ่านมาแล้วผ่านพี่ลำบากถึงขนาดที่นั้นพี่เลี้ยงเด็กๆนะแล้วก็แม่พี่ด้วย
อ่า
แล้วก็เตี่ยก็ป่วยนอนอยู่โรงพยาบาลนะ พี่ก็จะมีสระอยู่สระหนึ่งแล้วนี่นั้นมันปิงเยอะมากเลยอ่ะ
ฮะ
พี่มองก่อนเลยนะยอดไหน ผักบุ้งไหนยอดไหนยอดไหนพี่ก็ลง พี่ก็เอามา เรากินผักบุ้งกันเป็นเดือนกัน
โอ้ย
<laughs>
คนเรานี่เขาไม่ได้คุยกันไม่รู้เลยเนาะ
ใช่
จากคลิปที่ว่าจะมากินเฉยๆได้รู้เรื่องราวของชีวิตของพี่อะ
<laughs> ใช่
แต่ว่าหัวเราะออกเลยอะ
แต่เศร้า เศร้าเศร้ามันก็ช่วยอะไรไม่ได้อะมันไม่ได้
เออ
ร้องไห้มาแล้วจะได้สตังค์นะ <laughs> เราต้องไปสู้เราต้องสองมือนี่แหละ
เราต้องไปสู้ นี่
<laughs> ชอบเอิร์ธชอบเอิร์ธตรงที่ว่าเอิร์ธจริงใจไงเอิร์ธ
ครับ
เอิร์ธเป็น จะบอกว่าไง
บอกไม่ได้กอดได้เลยนะ
<laughs> เอิร์ธน่ารักอะเอิร์ธแบบ
ครับ เวลาดู
คื อพี่เห็นเอิร์ธถ่ายนะพี่ไม่เอิร์ธไม่ได้ไปถ่ายคนที่อยู่ร้านหรูหราพี่เห็นเอิร์ธถ่ายแบบเนี้ยบ้านๆอย่างเงี้ย
ดูอยู่
<laughs> พี่ชอบเอิร์ธตั้งแต่ทีแรกอะมันหลายรายการเนาะก็พี่ก็จำไม่ได้คือล่าสุดก็คือ
คือดูปุ๊บก็ชอบเลย
ชอบแต่พี่ก็ดูตอนนั้นตั้งแต่ไหนแต่ไรเลย
แล้วได้อะไรจากการดูเอิร์ธสดชื่น
หนึ่งก็คือสู้ชีวิต
สู้ชีวิต
แล้วก็พี่ชอบไอเดียของคนอื่นที่ว่านะอันเนี้ยเขา อาจจะมีอะไรมาดัดแปลงกับตัวเราก็ได้
นี่ไงนี่ไงไม่ได้แบบว่าต้องคุณต้องมาทำอาชีพเหมือนเขาแต่ดูไอเดียดูวิธีคิดเหมือนพี่คนเนี้ยเอาไปดัดแปลงเอาความคิดเอาทัศนคติ
<laughs> ใช่ ค่ะ ใช่ชอบใช่ใช่ เอาความคิด ค่ะใช่ใช่อ่า
ไปใช้ได้เป็นสาระเป็นประโยชน์
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ก็เลยชอบดูเอิร์ธสดชื่น
<laughs> โอ้ยพี่
ไหนบ้างพอ
โอ้ยหล่อมาก
เฮ้ย มากินทุกวันเลยนะไหมนี่ นะขอกินทุกวันเลยนะไหมนี่
เอิร์ธจริงใจอ่ะเอิร์ธมีความจริงใจที่ออกจากสายตาออกจากตาเลยอ่ะไม่ได้ออกจากกิริยานะ
ครับ อืม ครับ
ออกจากตาเลยว่านี่คือความจริงใจของเอิร์ธนะเอิร์ธอยากมาช่วยอยากอุดหนุน คน
อยากให้ทุกคนได้เห็นของดี
ใช่ ตอนนี้3 ถาดค่ะ
1,200
1,200
แล้วก็อันนี้กี่บาทครับ
อันเนี้ยกล่องละ20
กี่กล่อง
2 กล่อง
ก็ 1,340 1,400ไปง่ายๆ
โอ้ย
ไปเดินเอาตังค์ที่รถ
เยอะไป กว่าบาทเอง
1,400 1,500ไปเลยแล้วกันนะครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อิ่มใจ
อิ่มใจนะคะ
กิ
พี่ก็อิ่ม
นในปากแล้วอิ่มใจ
พี่ก็อิ่มใจไม่รู้พี่มองว่าเอิร์ธเป็นคนจริงใจอ่ะ
อิ่ม ครับ
เออเอิร์ธก็เป็นคนที่ถ้าเอิร์ธมาน่ะ
ครับ
พี่
<laughs>
<laughs> พี่จะ ได้รายได้เพิ่มขึ้นหรืออาจจะได้ลูกค้าที่ต่างถิ่นเพิ่มขึ้น
เกิดมาไม่เคยเจออะไรอย่างนี้เลย
ไม่เคย
แล้วเคยเจอแบบนี้ไหมเจอแบบเนี้ย
เจอแบบนี้
ตอนเนี้ย
ไม่มี
ที่จะพูดว่ารถของขวัญจากเอิร์ธสดชื่นครับ
<laughs> อ๋อให้รถพี่ไม่เอานะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เอาไหมเอาไหมอันเนี้ย
จะ
เอาไหม
อันเนี้ย
เอาไม่มีใครเอาทีเนี่ยเอาไหม
ไม่กล้าเอา
ทำไมอ่ะ
พี่กลัวต้องไปซักผ้าอีก พี่
รู้ได้ไง
<laughs> เพราะเป็นเสื้อผ้าเออแล้วพี่กลัวจะ
รู้ได้ไงรู้ได้ไงเป็นเสื้อผ้าผม
ก็เป็นกระเป๋าเสื้อผ้า
ไม่เปิดดูก่อนเหรอ
โอ้ย
เปิดดูก่อนไหมเดี๋ยว
<laughs> ใช่
ไม่เปลี่ยนใจนะ
อ๋อ
ให้ดู
เอาให้ดูใช่ไหมอ๋อไม่
นะห้ามเปลี่ยนใจมาดูครับมา นี่ผิดเปิดผิดที่เปิดผิดที่
อ๋อเปิดไปที่ใช่ไหม โอ้โห
อยู่นี่
แล้วพี่จะถือไหวไหมเนี่ย พี่ พี่จะถือไหวไหมเนี่ย เออขอบคุณค่ะ
นี่อ่ะนี่เขามาถึงเขาทักผมคนแรกนะครับ
ร้านพี่อูดค่ะ
ร้านไหนนะครับ
พี่อูดค่ะ
มา
ทุกคนต้องมีความหวังใช่ไหมคะ
ทุกคนต้องมีของขวัญต้องมีความหวังทุกคนต้องมีความหวัง
ใช่
แค่เลย
แกะเลยแกะเลย
มาครับ
โอ้ยดีใจค่ะดีใจมากบอกว่าพี่นอนไม่หลับนะเมื่อคืนอ่ะ
ดีใจ อ๋อนอนไม่หลับเลยเหรอมาเจอเอิร์ธอะนะ
กาแฟต่อให้ง่วงก็หลับ
อ๋อ เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เอ้ย เอ้ย
เหมือนตุ๊กตาพวกเนี่ย
เปิดก่อน
<laughs> ต้องยกใช่ไหมคะ
ยก นี่ยกมาเลย
โอ้ โอ้ โอ้
โอ
แล้วพี่จะใส่ผ้าหมดไปเนี่ย
้
อุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยพี่อยากได้กระเป๋า
ถูก
อันเนี้ย
อ้าว
ตะกร้าหวายมานานละ
เฮ้ยนี่พูดจริงเหรอ
จริงๆพี่เห็นเขาขายมันใบหนึ่งต้องหลายตังค์นะพี่ก็มองอยู่นะพี่บอกตรงว่าพี่อยากได้มาจริงๆนี่จากใจจริง
นี่ถูกใจเลยใช่ไหม
เขามีพี่เขามาสาย
จะไม่เปิดแล้วใช่ไหม เขามีอะไรนะครับ
เขามีมาขายอ่ะเป็นตะกร้าหวายเป็นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้พี่อยากได้นะแต่บอกว่าแฟนบอกว่าเอ๊ะ มันหลายตังค์นะ
วันนี้ได้ฟรีเอางี้
ไม่ ซื้อวันนี้ได้ฟรีรักมาก
ดีใจมากเดียวใจเลย
ดีโอ้ยพี่
จะแล้วเวลาจะเอาไปจะไปใช้เปิดดูไหม จะต้องเปิดไหมอันเนี้ย
อะไรอ่ะ มันเปิดได้เหรอ
จะต้องเปิดเอาตะกร้ามันก็ต้องเปิดนะ
อ๋อ
เอาหนึ่งสอง
นี่เหรอ อุ้ย โอ้ คุณ อุ้ยคุณโอ้ทำไมพี่ให้ มันมีอีกนะมันมีอีกนะอุ้ยขอบ
เอา
คุณมากเลยขอบคุณมากเลย
อะ
ได้สตังค่าขนมแล้วเนี่ยวันนี้ซื้อตัวเลยนะเนี่ยแล้วแถมยังได้ ยังได้สตังค์นี้อีกอ่ะโอ้ยแบบ
โอ้
น่ารักมาก ปีใหม่นะพี่ไม่เคยได้ของขวัญใหญ่อะไรขนาดนี้เลย พี่อยากได้จริงๆฮะ
ตะกร้าเงินตะกร้าทอง
ตะกร้าเงินตะกร้าทอง
หลังจากนี้ไปขอให้ร้านพี่เอและทุกร้านที่ตลาดหัวกุญแจชลบุรีขายดิบขายดีนะครับ
โอ้ ย โอ้ ย สา ธุ ขอให้เอิร์ธจัดรายการนี้ไปเรื่อยๆขอให้ร่ำรวยขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยเนาะจ้ะ
ครับเอา มาเลยใครกินบ้างมาเลย โอ้ย น่ากินอ่ะ ใครอยากกินนะมากินที่ไหนบอกอีกทีครับ
เทศบาลหัวกุญแจค่ะตลาดเทศบาลหัวกุญแจค่ะ
เทศบาลหัวกุญแจ กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตี 5ถึง8 โมงนะคะไม่เกิน 9 โมง
มาให้ทัน เอาใครเกิดมาไม่เคยกินบอกผมว่าจะบอกว่ามีคนชลบุรีเนาะใครชลบุรีรายงานตัวหน่อยคนจังหวัดอื่นมีได้กินไหม
ต้องคนหัวกุญแจด้วยค่ะเพราะบ้านบึงก็นั้นต้องนัดมา
เนาะ ดูก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับทำไมอะไรที่ทำให้ขายดีเขาบอกว่ามีเงินไม่พอต้องตื่นเช้าต้องมากินให้ได้นะครับมาครับ กุ้ยช่ายถาดร้านชื่อร้านอะไรครับ
เดี๋ยวไปหน้าร้านนะ เอ๋ค่ะ
ร้านพี่เอ๋
จ้ะ
กุ้ยช่ายถาดร้านพี่เอ๋ลงท้องครับเอ้ยตลาดหัวกุญแจเนาะ
จ้าตลาดกุญแจ
กุ้ยช่ายถาดร้านพี่เอ๋ตลาดหัวกุญแจลงท้องเอ้ยครับ
ถ่ายป้ายก็ได้นะ <laughs> พี่มีป้ายนะ
คุณตะก้อง กินตรงนี้เลยเดี๋ยวเขาไม่รู้ เดี๋ยวนะ เกิดมาไม่เคยกินกุยช่ายทอดไอ้กุยช่ายถาดเลย
ค่ะ
กินแล้วรู้สึกว่ามันจะเข้าเหรอทอดพริกปรากฏว่ามันรึบ
ค่ะ เบ๊บ
ดูนะ อร่อยไม่อร่อยไม่รู้อ่ะ คุณดูเองแล้วครับ พี่เอกก็ถามว่าอร่อยไหมพี่เอกดูดิ
อร่อยไหมคะ
ตักสามคำหมดไม่รู้อร่อยเปล่านะ
เราโอ้ย
เอาอีก
พี่ถามเออจริง
อร่อย
จริงๆนะ
เป็นกุ้ยช่ายที่
อ่ะ
กินเพลินมาก
ใช่
คือกินไปแล้วมันเหมือนแบบมันนุ่ม
ใช่
แล้วมันก็บึ๊บมันไม่ฝืดคอ
ใช่
พี่ว่าเราต้องเตรียมตังค์มาเยอะ
อ๋อ <laughs> อันนี้ให้ตักเลยป่ะนะตัก
ตักเลยครับกินให้คุณอากองกินก่อนก่อนถ่ายครับ
อือหือ
ต้องเขากองกินก่อน กินก่อนกินก่อนกินก่อน ไม่น่าเชื่อว่ากินกุ้ยช่ายกับทอดพริกอร่อยอย่างเงี้ย
อร่อยไหมคะ
นุ่ม ผมจุกเลยนะถ้ากินหมดอันอะพอกินหมดอันนี่
มะพร้าวแล้ว
ผมกลับไปนอนเลยนะ กินครึ่งหนึ่งนะ
ค่ะ
ข้าวต้มคลุกสูตรมะพร้าวผัด
โอ้ยขอบคุณ
ร้านพี่เอ๋ตลาด
ค่ะ ขอบคุณแจ
หัวกุญแจ
ค่ะ
ชลบุรี
ค่ะ
นะครับ สดชื่นเห็นไหม แค่มาแป๊บเดียวสดชื่นแล้วอ่ะ
FC FC
เราก็จะลงท้องครับ คืออะไรครับ
คือข้าวสุกอ่ะที่เราทานเหลือที่เรากินที่บ้านเหลือใช่ไหมอ่ะแล้วแม่ไม่ทิ้งไง
อร่อยมากๆเลยอ่ะ
จ้ะ อร่อยจริงๆเหรอพี่
อร่อยสองอย่างเลย
เนาะ นี่ทำ
ทำไมเจอสวัสดีครับ
<laughs> ทีแรกนึกมาแรกก็เห็นหน้าตาโอ้ดี
ขายดี ขายดีนะดูเนอะเลยเนี่ยเพราะว่ามันต้องแบบเข้าใจแล้วทั้งหมดเร็วทำไมครับทีแรกหน้าตาไงครับ
ที่แรกอะเขาเห็นหน้าตาอุ้ยอะไรอะอะไรก็ถามอะไร
ครั้งแรกที่คุณแม่ทำใช่ไหมครับ
ใช่อะไรมันคืออะไรไม่กล้ากิน
ยืนมองเนี้ย
<laughs> เอามันคืออะไรอะ
แล้วมันหอมที่เราโรยเวลาเรากินไปมันมีกระเทียมเจียว
มันคืออะไร ใช่ใช่
แล้วเราโรยลงไปแล้วมันหอมไปเจอกับกุ้งแห้ง
หอม ค่ะ
มันกลายเป็นแบบมันเข้าจริงๆนี่มาเดินมาหน้าร้านนี่สมมติจำลองตอนนี้สวัสดีทุกคนนะครับเรามาถ่ายเดินจำลองเลยจำลองร้านจำลองเดินมาหน่อย
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดินสมมุติเดินเขาตลาดหัวกุญแจเราจำลองนิดนึง นะครับเราก็จะเดินฝั่งนี้ครับสวัสดีครับนี่ชื่อร้านอะไรครับ
ร้านดอกไม้เจ๊น้อง
ร้านดอกไม้เจ๊น้องคุณก็มาอุดหนุนก่อนนะเขาแล้วมาต่อมาร้านอะไรครับสวัสดีครับนี่ร้านอะไรครับ
อันนี้ก็ร้านขนมร้านเดียวกันนี่แหละ
ร้านขนม ร้านผลไม้ชื่อคุณแม่อะไรครับแม่มาลี ร้านแม่แตนแม่แตนสวัสดีครับเราเดินมาตอนเช้าแล้วนะแม่แตนก็คุณก็เลือกซื้อผลไม้ไปมีแก้วมังกรว่าไปแล้วคุณก็มาอ้าวเฮ้ย มันคืออะไร
<laughs> คือกุยช่ายถาดค่ะ
มันคืออะไรครับเนี่ย
นั่นคือกุยช่ายถาดค่ะ
ไม่เชื่อผมไม่เชื่อผมไม่เคยเห็นกุ้ยช่ายอย่างนี้กุ้ยช่ายอะไรนะครับ
<laughs> กุยช่ายถาดค่ะ
กุ้ยช่ายถาดแล้วนี่คืออะไรครับ
อันนี้คือข้าวต้มคลุกค่ะ
ต้มคุกผมไม่เคยเห็นแบบนี้
เขาก็ซื้อกันเลยเขาบอกไม่งั้นลองดู
เอาลองดู
นะ
เบอร์โทรครับ
0872514519 ค่ะ
ย้ำอีกครั้งครับ
0872514519 ค่ะ
ส่งความสดชื่นจากตลาดหัวกุญแจ ชลบุรี
ค่ะ
ขอให้ทุกคนสดชื่
สดชื่ น
นขอให้ขายดีทุกร้านนะครับไปอุดหนุนทุกร้านเลยไป
<laughs> ค่ะ